สวัสดีครับผมต้านะครับวันนี้ผมจะมาดูสาระเรื่องเกี่ยวกับน้ำ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฤดูฝนแล้วเนาะท่านอาจจะมีแบบว่าเออ งูเข้าบ้านเพราะน้ำท่วมหรือว่าเอ้ยอาจจะเกิดการอุทกภัยที่ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้แต่เนื่องจากหน่วยงานเขาก็มีการมีเครื่องของเขาเนาะแต่เขาแจ้งเตือนเรามาเราไม่รู้ครับเรามีเทคนิคดีๆจากสองเครื่องมือนะครับผมจะพาไปดูทุกท่านไปดูทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันแพงไหมหรือว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายไม่มากมายเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยสองเครื่องมือที่ทำกันง่ายๆตามบ้านเองครับไปเราไปดูกัน โอเค วันนี้เรามาเจอกับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับหนึ่งเลยกล้วย สำเร็จรูปอ่าอันนี้อาจจะมีความยากนิดนึงในการหาเนาะเพราะว่าอาจจะต้องไปซื้อตามแหล่งที่ขายของวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็จะมีเปิดเข้ามาเนี่ยจะเป็นโล่งๆแล้วจะเป็นโล่งๆเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะทำมาเหมือนกลวยให้ประมาณขนาดประมาณห้านิ้วนะครับให้มาเป็นสำเร็จรูปเลยเนาะแล้วก็ตัวสำคัญเลยที่เราจะเอาไว้วัดเนาะก็คือถ้วยตวง อ่าถ้วยตวงเนี้ยก็ที่เดียวกันนะครับซื้อมาเป็นสำเร็จรูปเลยเดี๋ยวเขาก็จะให้มาเนาะส่วนในตัวที่สองนะครับตัวที่สองคือนี่แกลลอนอ่ะแกลลอนเก็บน้ำมาสิบลิตรเนาะ โอเคอันนี้อันนี้ก็หาได้ตามโกบอลหรือว่าตามร้านขายวัสดุนะครับส่วนนี่ไม่ได้สำเร็จรูปแต่เราซื้อแยกออกมานะครับประมาณเป็นกรวยห้านิ้วเช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคส่วนในเรื่องของถ้วยตวงอ่าอันนี้ก็อาจจะต้องหาซื้อนิดนึงโอเคเรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมกันเลยว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวนี้ก่อนเนาะ อ่าว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างอันนี้ผมหาจากที่บ้านผมมาเลยนะครับอ่าหนึ่ง ลวด อ่าอันนี้ผมเอาไว้มัด ติดกับ ลวดเนาะอ่ะสองไม้ขนาดประมาณเอ่อสัก สูงเท่าตัวผมเลยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้ระยะที่มันสูงค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เราต้องใช้อ่าในนี้ผมหาได้ที่บ้านผมหาได้ประมาณนี้เนาะก็จะมีตะปูกับค้อนที่เราจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก็คือกระบอก อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการติดตั้งพื้นที่กันไม่ได้วางที่ไหนก็ได้นะครับแต่เรามีเงื่อนไขของพื้นที่ที่เราจะต้องไปติดตั้งเครื่องนี้กันโอเคไปครับ โอเคครับเราก็อยู่ในเงื่อนไขของพื้นที่เนาะโดยบริเวณรอบเนี่ยจะต้องไม่มีอะไรบดบังจากปากกระบอกสี่สิบห้าองศานะครับสูงแค่นี้เนาะลองวัดจากกระบอกไปก็คือมันจะตั้งตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับว่าข้างบนบริเวณด้านบนเนี่ยจะต้องไม่มีอะไรบดบังประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะโดยให้มันสูงอยู่ในระดับที่ไหล่หรือว่าหัวเราก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะจากกลวยไอ้จากตัวตวงเนี่ยที่เราพกมาเนาะเราอาจจะให้มันง่ายหน่อยโดยมันมันทำมาเป็นตัวแบบนี้แล้วเนาะ ใส่เข้าไปข้างในเลยครับให้มันตั้งอยู่ตรงกลางของกระบอกเนาะ โอเคแล้วไอ้เนี่ยให้หัวเนี่ยมันจุ่มไปที่ตัวตวงเลย เวลาน้ำฝนมาเนี่ยมันจะได้ ไปที่ตวงไม่ต้องมานั่งตั้งเทนะครับโดยที่ว่าเออมันตวงเลยถ้าถ้าล้นเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาดูกันอีกที โอเคนี่นะครับ เรามองแล้วตรงนี้เนาะอาจจะมีต้นอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ในระยะที่เราจะปักเนี่ยมัน พอดีสี่สิบห้าองศาไม่มีอะไรบดบังเนาะไม่มีต้นไม้ใหญ่หรือว่าไม่มีบ้านหลังคาหรือว่าไม่มีเสาอากาศอะไรนะครับเพราะว่าแรงลมก็มีปัญหาเช่นเดียวกันถ้าเวลาลมพัดมาทางเนี้ยและต้นไม้มันบังเนาะน้ำมันอาจจะลงมาไม่ครบไม่มีประสิทธิภาพในการรับน้ำแล้วก็ไม่ไม่ตรงกับจำนวนผิดผิดพลาดไปนะครับในตัวตวงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาปักกันเลยนี่นะครับเราก็จะให้มันอยู่ในระดับนี้เนาะ อ่านี่คือ ข้อข้อประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเหมือนเดิมที่ผมพูดไปคือมันต้องอยู่ในระดับที่สี่สิบห้าองศาไม่มีอะไรมาบดบังเนาะ ถ้าดูบริเวณโดยรอบนี้ก็จะดูค่อนข้างโล่งเดี๋ยวเราจะไปดูอันที่สอง อุปกรณ์ที่สองต่อไปคือมืออันที่สองเนาะว่าเราจะไปทำอะไรโอเค ครับ เราเตรียมอันนี้คือหาจากที่ได้บ้านผมเลยเนาะคือมีโต๊ะและเก้าอี้ ค่อนข้างจะแน่นหนา โอเค นะกลวยเหมือนเดิมกลวยเนี่ยประมาณห้านิ้วเนาะ ห้ามใหญ่ห้ามเล็ก ต้องขนาดห้านิ้วเท่านั้นอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนดีกว่า อ่าเราอาจจะวางอย่างเงี้ยยังไงมันโดนลมมันก็น่าจะปลิวเนาะเราอาจจะต้องเอาลวด ที่เราเตรียมไว้ครับ รัดนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการวัดกัน ไป โอเคครับจากที่เราทำสมอุปกรณ์สองเครื่องมือแล้วเนาะเราจะพามาไปดูการเก็บน้ำฝนว่ามีเงื่อนไขอะไร และเงื่อนไขแบบไหนยากหรือไม่อ่ะเราไปดูกันเริ่มจากอันแรกนะครับเป็นกระบอก อ่าอันนี้เป็นกระบอกนะครับว่าเงื่อนไขสองข้ออ่ามีเงื่อนไขสองข้อเองเนาะไม่ได้เยอะเลยเงื่อนไขที่หนึ่งคือห้ามเก็บเกินเจ็ดโมงเช้าครับอ่าเพราะอะไรถึงห้ามเกินเจ็ดโมงเช้าเนาะหนึ่งเลย แดดครับ เช้าแล้วเนาะ น้ำจะระเหยอ่าเนื่องจากเครื่องมือ ค่อนข้างจะเป็นเหล็กหรือสแตนเลสนะครับอ่ามันอาจจะเกิดการระเหยได้เนาะเราต้องเก็บก่อนเจ็ดโมงเช้าครับวิธีเก็บเก็บยังไงโอเคนี่นะครับตอนเช้าเนาะเงื่อนไขอย่างแรกเลยคือเจ็ดโมงเช้าเราก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับเราจะมีการวัดเนาะ โดยการเราเปิดมาเอ๊ะวันนี้ได้ได้สิบอ่าอันนี้ของรอบนี้ก็คือสิบมิลลิเมตรนะครับโอเคสมมติมีคนถามอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่สองเนาะ ที่ถามมาเลยว่าถ้ามันเกินเกินมาเลยหรือว่าเอ้ยมันท่วมตรงนี้ไปแล้วมันทะลักออกมาเลยทำยังไง อ่าหนึ่งคือเราถ้ามันเกินนะครับมันล้นเนาะมันล้นมาล้นตรงนี้แล้วเราเทกลับเข้าไปครับ ให้มันอยู่ที่ขีดสิบของกลวยเนาะ ของที่ตวงอ่าของที่ตวงใส่ลงไปสมมตินี้มันอยู่ขีดสิบแล้วเราก็ เทไปแล้วที่สิบเนี้ยเททิ้งได้เลยครับ อ่าแล้วทดไว้ในใจนะเลขสิบมิลลิเมตรอ่าแล้วเราก็เอาในกลวยเนี้ยเทใส่ลงไปในที่ตวงครับให้มันได้สมมุติว่าถ้ามันได้ห้า อ่าเราก็เอามาบวกกับสิบที่เราทดไว้ในใจอ่าเนี่ยได้ห้าก็เป็นสิบห้ามิลลิเมตรนะครับวันนี้วันนี้น้ำฝนตกมาสิบห้ามิลลิเมตรโอเค เนี่ยครับอันนี้คือเงื่อนไขทั้งสองข้อนะคือหนึ่งห้าม เก็บเกินเจ็ดโมงเช้าอ่าข้อที่สองถ้าน้ำล้นทำไงเหมือนเมื่อกี้นี้เลยครับคือเราต้อง เทเข้าไปข้างในให้มันถึงสิบขีดสิบมิลลิเมตรเนาะแล้วก็สิบมิลลิเมตรแล้วได้แล้วเททิ้งไป โอเคแล้วเราก็เอาเนี่ยใส่เทใหม่ไปบวกที่ทดไว้ในใจนะครับ โอเคมากระบอกที่สองเราเสร็จแล้วไปไปดูอันที่สองกัน โอเคเรามาดูอุปกรณ์ที่สองนะครับเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ตามพื้นที่เนาะและมีอาจจะมีเงื่อนไขที่ผมที่เคยเจอกันมาเนาะแล้วเพราะว่าเราหาซื้อที่ตวง แบบเป็นมิลลิเมตรไม่ได้อ่าจะหาได้เป็นมิลลิลิตรเนาะแต่เราไม่ต้องกังวลครับเรามีสูตรเนาะแต่ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ทาง YouTube เลยแล้วก็ Facebook นะครับที่จะขึ้นไว้ด้านล่างเนาะอ่าโอเคทำยังไงเงื่อนไขสองข้อเช่นเดียวกับตัวตัวไอ้ตัวกระบอกนะครับอ่าตื่นเช้ามาห้ามเกินเจ็ดโมงเนาะอ่าอันนี้แหละเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดห้ามเกินเจ็ดโมงอ่าโอเคนี่นะครับสมมติน้ำโอ้โหใช้ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เทไปเทไปให้ครบขีดบน อ่าหรือว่า คือหนึ่งคือห้ามเกินขีดบนนะครับ อ่าถ้าเกินขีดบนเนี่ยให้เททิ้งเลยเททิ้งใส่แกลลอนอ่าไม่ได้เททิ้งลงพื้นนะเททิ้งใส่แกลลอนอ่าโอเคถ้ามันพอดีแล้วอ่าโอเค เหมือนกันทดไว้ในใจสิบ อ่ะสิบนี้เททิ้งไป แล้วเราก็เอาที่เหลืออยู่ในนี้ครับไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามอาจจะโอ้โหอาจจะแบบ สิบแล้ว ก็ยังล้นอยู่ดีเหมือนเดิมครับ เททิ้งไปเททิ้งใส่แกลลอนนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ตรงขีดบนเนาะขีดบน แล้วก็ทดเหมือนเดิมสิบแล้วเมื่อกี้สิบเนาะทดมาอีกสิบอู้ยี่สิบแล้วยังไม่หมดเลยยังอยู่เต็มเลย อ่าเทสิบนี้ทิ้งไป เทอีกรอบที่สามแล้วว้าวรอบนี้เหลือแปดครับ อ่าโอเคได้แปด บวกไปเท่าไหร่สิบสิบยี่สิบบวกอีกแปดเป็นยี่สิบแปดใช่ไหมครับอ่าคือวันนี้ฝนตกประมาณยี่สิบแปด อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรามารู้เรื่องกับน้ำน้ำฝนฝนกันโอเคเนื่องจากอุปกรณ์ทั้งสองอุปกรณ์นี้หาง่ายที่ที่อาจจะหายากเข้าถึงไม่ยากหรือว่าเสียงตามสายทางทางพื้นที่เข้าไม่ถึงนะครับเราก็สามารถทำอุปกรณ์เพื่อมาดูตามบ้านตัวเองได้ก่อนเลยอ่าโอเคหรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรข้อติดขัดยังไงสามารถติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า YouTube ได้นะครับส่วนในเรื่องของการการวัดน้ำหรือว่าข้อข้อไหนที่การวัดน้ำแล้วรู้สึกว่ามันอันตรายหรือว่า เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างขึ้นตอนสุดท้ายว่าอะไรวัดน้ำขนาดไหนเป็นอันตรายต่อพื้นที่ ปริมาณไหนจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หรือว่าปริมาณไหนที่เป็นอันตรายต่อพื้นที่นั้นๆนะครับ โอเค วันนี้เราก็ลาไปก่อนครับ พบกับสาระดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะให้ทำเรื่องอะไร ติดต่อมาได้ทาง Facebook และ YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ